วักตุลอิสติราฮะ เวลาพักของเรา ไม่ใช่ดุนยา ดุนยาไม่มีเวลาพัก อิชาเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อซุโบฮ์เลย ซุโบฮ์จบพี่น้องต่อซุรีอีกถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายต่ออัสรีอีกวนแบบนี้เลย เอาตังเยอะเกินต้องซะกาต พี่น้องดู ไม่มีจะซะกาตก็ต้องบริจาคบ้าง ไอ้นี่ทำไม่ได้ไอ้นี่ต้องห้ามไอ้นี่ฮารอมไอ้นี่ไม่ได้ ดุนยาซิจนุลมุมิน มันจึงไม่ใช่เวลาพัก อิหม่ามอามัดจึงบอกเลยว่าวักตุลอิสติราฮะ เวลาพักสำหรับมุสลิมเวลาเดียวเท่านั้นพี่น้อง วันที่เขาก้าวเท้าเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ วันที่เราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์นั่นคือการพักตลอดกาล วันที่เรากลับหาอัลลอฮ์นั่นคือจบตลอดกาล ซอฮาบะห์จึงหวังอย่างเดียวขอตายในอีมาน ขอตายในอามัน ใจจริงกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จริงกับเรา